สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุกิตาปุญญอุปพัฒน์นะคะ หรือว่าอาจารย์บุ๊กนะคะ วันนี้จะมาสอนการทำผักดองสามรสในรายวิชาวิทยาศาสตร์มีคำตอบนะคะ เราสงสัยไหมคะว่าผักดองที่เรากินตามร้านอาหารญี่ปุ่น หรือว่าร้านอาหารเกาหลีเนี่ยรสชาติอร่อย แบบนั้นทำได้ยังไง มีขั้นตอนการทำยังไงนะคะ เราจะมาดูกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้จะมีน้ำส้มสายชูหมัก สาม ลิตรนะคะ มีน้ำตาลทราย หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม มีเกลือ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ วิธีทำทำยังไงก็คือนำส่วนผสมตั้งไฟอุ่นจนน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เกลือเนี่ยละลายจะได้น้ำผักดองสามรสนะคะ จากนั้นก็พักไว้ให้เย็นนะคะ ต่อไปหั่นแครอทและหัวไชเท้านะคะ หั่นบางๆนะ อย่าหั่นหนา ถ้าหนาเกินไป เอ่อ เนื้อของน้ำส้มสายชู แล้วก็ผักน้ำผักดองสามรสเนี่ยมันจะไม่เข้าไปในเนื้อของผักนะคะ แล้วซอยกะหล่ำปลีเป็นฝอยนะคะ จากนั้นก็นำผักต่างๆ ไปลวกน้ำร้อนเป็นเวลา สิบ วินาที จากนั้นก็เอามาล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ แล้วบรรจุผักที่ลวกเนี่ย แล้วใส่โถและเทน้ำดองสามรสให้ท่วมผักนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ปิดฝาให้ให้สนิทนะคะ แล้วก็นำไปใส่ในตู้เย็นหรือว่า cooling room เป็นเวลา สามถึงเจ็ด วัน อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องชั่งนะคะ เราก็เปิดออนนะคะ แล้วก็ชั่งโดยกดแพรนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะชั่งเกลือได้นะคะ ชั่งน้ำตาลได้ตามปริมาตรที่กำหนดเลยนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำ เอ่อ เอาน้ำส้มสายชูจำนวน สาม ลิตรนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายมาละลายกับเกลือนะคะ มาละลายใน เอ่อ หม้อนะคะ โดยเปิดออนแล้วก็กด ฮอตพอตนะคะ หลังจากนั้นก็ตั้งเป็นอุณหภูมินะคะ แล้วมันก็จะเดือด เราก็เอาส่วนผสมนี้นะคะ มาใส่ใน เอ่อ หม้อที่เราเตรียมไว้ สาม ลิตรนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเทเลยนะคะ อันนี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เราก็เทใส่ในหม้อที่เราเตรียมไว้เลย สาม ลิตรนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็คนนะคะ จนส่วนผสมเข้ากัน จับดูแล้วยังอุ่นๆอยู่นะคะ เราลองให้เย็นนิดนึง แล้วก็มาตรงนี้ต่อเลยนะคะ เราก็จะเอาผักนะคะ มาหั่น เดี๋ยวหนูช่วยเทกันนะ ผักนะคะมาหั่นไว้ แล้วก็แช่ไว้ ซึ่งแบบนี้นะคะ อันนี้คือ เอ่อ แครอทนะคะ แล้วก็หัวไชเท้านะคะ ส่วนอันนี้ก็คือกะหล่ำปลีนะคะ ที่หั่นฝอยนะคะ หลังจากนั้นเราเราเทเลยก็ได้ค่ะ เอาน้ำ เดี๋ยวเราเทน้ำออกนะคะ มือเราล้างสะอาดแล้วนะคะ เทน้ำออกนะคะ อ่าแล้วเราก็จะเทน้ำเทน้ำเย็นเข้าไปนะคะ เป็นการน็อก ไม่ให้ผักสีไม่สวยนะคะ อ่ะโอเคนะคะ พอสักครู่นะคะเราก็จะเอา โถมานะคะ เดี๋ยวใส่ถุงมือให้สวยงามก่อน เขามีถุงมือให้ตอนนี้ขั้นตอนนี้เราต้องอะเซปติกนิดนึงนะคะเพื่อความปลอดภัย ถุงมือไซส์ M สักครู่นะคะ ค่อยๆใส่ โอเคค่ะ เราใส่ถุงมือแล้วเนาะเรียบร้อย เราก็จะเอา ผักนะคะมาใส่ อ่ะเดี๋ยวอีกอีกผักหนึ่งก่อนนะคะต่อไปเป็น อันนี้เราเทน้ำออกนะคะ อ่ะแล้วเราก็เทน้ำเข้ามาใหม่ค่ะ อ่ะเทเข้ามา เพื่อเป็นการน็อกผักนะคะให้ มันไม่เสียนะคะอ่ะพอแล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ นำผักมาใส่ใน โหลที่เตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวทำไว้ให้ดูนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวนักศึกษาทำต่อเนาะแล้วเราก็ใส่กระหล่ำเข้าไปแบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ แล้วก็เอาน้ำผักดองค่ะน้ำผักดองสามรสนะคะ ตักใส่เข้าไปนะคะแบบนี้นะคะ ให้ท่วมผักนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเช็ดนะคะ ท่วมหรือยังเอ่ย ยังนะคะ อีกสักช้อนหนึ่งก็พอนะคะ เราก็จะได้ ผักดองสามรสนะคะหลังจากนั้นเราจะปิดฝานะคะ อันนี้เป็นผักดองสามรสที่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เราจะเอาผักนี้ไปแช่ในตู้เย็นประมาณ สามถึงเจ็ด วัน แล้วก็จะสามารถนำมาบริโภคได้นะคะ อร่อยมากๆเลย สามารถทำเป็นเชิงครัวเรือนก็ได้นะคะ หรือว่าทำเป็นเชิงพาณิชย์ก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้รายการของเราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สนใจ ทำอะไรอีกไม่ว่าจะเป็นเทมเป้แหนมนะคะ หรือว่าโยเกิร์ตเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีให้ดูในคลิปถัดๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้วิทยาศาสตร์มีคำตอบ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ